เว็บ pay to win top up dot com มีขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิดราคาถูก และยังสามารถสะสมแต้มไปใช้เป็นส่วนลดได้ด้วย หากลูกค้าสนใจเติมเงินเกม ROM ROV ROX Diablo Immortal หรือเกมอื่นๆได้ในราคาถูก สามารถติดต่อไปที่ Facebook Pay to Win Top Up ทักไปทาง Inbox ได้เลยครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิว Monk PvP นะครับผม อันนี้เป็น build ที่ผมเลือกเล่นนะ เรื่องแรกเลยก็เซตสกิลที่ผมเลือกใช้นะครับ ท่าแรก Shield of Zen เวลาเราใช้นะครับผม มันก็จะมีโล่มารับ damage ให้เรา ห้า วินาที ท่าที่สอง Imprisoned Fist อันนี้เวลาโจมตีแล้วมันจะทำให้ศัตรูติดสถานะเคลื่อนที่ไม่ได้ ห้า วินาที ท่าที่สามเป็น Flying Kick ก็คือพุ่งไปทิศทางที่เราเลือกเก็บได้ สาม ชาร์จครับ ท่าที่สี่เป็น Inner Sanctuary ท่านี้เวลาเรากดใช้มันจะมีวงกลมสีทองออกมารอบๆตัวเรา ป้องกัน damage ให้เราลดลงไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งเราแล้วก็เพื่อนเราด้วย ถ้าโจมตีธรรมดาผมเลือกเป็น Fist of Thunder ครับผม เวลาโจมตีเนี่ย พิเศษอย่างหนึ่งเวลาฮิตที่สามอ่ะ มันจะ teleport ไปต่อยเป้าหมายเลย ก็คือถึงตัวถึงหน้าเลย เรื่องต่อไป อ่า Legendary Gear Legendary Gear ชิ้นแรกที่ผมเลือกก็คือ Tranquility Grace Tranquility Grace มันจะทำให้ Inner Sanctuary อ่ะ เปลี่ยนจากป้องกันเป็นทำ damage แทน วงกลมที่มันถูกสร้างออกมาเนี่ย มันจะทำให้ศัตรูอ่ะ ติด stun เวลาเข้ามาหรือออกไป แล้วก็มี damage ในวงกลมเล็กน้อยครับผม ชิ้นต่อไป Enlightenment Blessing Enlightenment Blessing มันจะทำให้ Shield of Zen เวลาเราใช้จะอยู่ในสถานะเคลื่อนที่เร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ชิ้นต่อไป Reservist Spaulding Reservist Spaulding มันจะทำให้ Imprisoned Fist อะครับผม เวลาใช้งานมันจะกลายเป็นต่อย มันจะทำให้ศัตรูลอยขึ้นกลางอากาศแทน แล้วก็รอบตัวมันเลยนะ จะลอยขึ้นกลางอากาศลงมาแล้วก็สตันด้วย ดีครับ เป็นท่า สี่ สี่ หนึ่ง ของเรา ชิ้นต่อไป Reservist Pantaloon Pantaloon ก็จะเพิ่มชาร์จให้ Imprisoned Fist หนึ่ง ชาร์จครับผม ชิ้นต่อไป Intervening Law Intervening Law Shield of Zen ตอนนี้มันจะเลือกทิศทางที่พุ่งไปได้ เวลาเราพุ่งไปตามทิศทางที่เราเลือกมันจะได้เกาะ แล้วก็เพื่อนที่อยู่โดยรอบจะได้เกาะด้วยครับ ชิ้นต่อไป Spoke of the Wheel ก็มันจะทำให้ Flying Kick อะครับผม ได้ buff damage สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำให้การโจมตีของเราทั้งหมดอะ หลังจากนั้นอะจะแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มีผลกับวิตูด้วยนะ พอเวลาใช้ Flying Kick ปุ๊บอะวิตูก็จะทำงานต่อทันทีครับ ต่อไปเป็นไอเทมเซ็ทเขียวนะ ไอเทมเซ็ทเขียวส่วนตัวผมเลือกเป็นวิตูสี่นะครับผม แล้วก็ Mountebank สอง วิตูผมใส่สี่ชิ้นเพื่อเอา speed ส่วน Mountebank ก็คือเอาเกาะนี่แหละครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะเล่นเป็น Mountebank หกเลยก็ได้นะ ก็คือมันจะได้เกาะที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็เกาะระเบิด เกาะระเบิดเนี่ยมันก็แรงเท่ากับ สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เราก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ แต่ส่วนตัวผมจะชอบอย่างแรกมากกว่านะ ถ้าเกิดใครมีไอเดียยังไงก็ลองแนะนำกันมาได้นะครับผม ส่วน gem สี gem สีเหมือนเดิมครับ เหมือนที่พูดทุกคลิป ก็แล้วแต่เลือกบิวครับ ได้ตามอิสระชอบอะไรเลือกอย่างนั้น Armor Armor Pen Potency Resistance ก็เลือกตามชอบครับ เรื่องต่อไปก็ Legendary Gem Legendary Gem ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนทุกๆคลิปที่เคยพูดไว้ เม็ดแรกผมเลือกเป็น Blood Soak เพิ่ม Attack แล้วก็ Movement Speed เม็ดที่สองเลือกเป็น Sipping Sipping ก็คือมีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ ติดพิษ แล้วก็ความแรงเท่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Base Damage ชิ้นที่สามเป็น Blessing ครับ Blessing ก็มีโอกาสเกิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะระเบิด damage ออกมารอบตัวเรา ชิ้นที่สี่ Howler Howler มีโอกาสเกิด สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปล่อยหมาป่าพุ่งออกไปเป็นเส้นตรง damage สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ base damage เรา แล้วมีโอกาส สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ stun ศัตรู สาม วินาที ชิ้นที่ห้าเป็น Bottle Hope Bottle Hope เวลาเรา buff ตัวเอง เราก็จะได้ Attack เพิ่มขึ้น แล้วก็ Movement Speed เพิ่มขึ้น ชิ้นต่อไปเป็น Chip of Stone Flesh เวลาทำให้ศัตรูติดสถานะ Lost Control นะครับผม มันจะติดระเบิดไว้ที่ตัวศัตรู แล้วก็ระเบิดออกมาเป็น damage โดยรอบก็ถือว่าแรงพอสมควรครับ โอเค ต่อไปก็เป็น Paragon Paragon เหมือนเดิมฮะ ผมเล่น พี วี พี ผมก็จะเลือกแต่ Gladiator ถ้าใครชอบเล่น พี วี พี ก็เลือก Gladiator ครับผม แล้วก็เวลาอัพเสร็จแล้วเหมือนเดิมทุกครั้งอย่าลืมมาติ๊ก Active ตรงนี้นะ ถ้าไม่ติ๊กนี่เหมือนเราไม่ได้อัพมันนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้น่าจะมีเท่านี้ครับผม ถ้าชอบสิ่งที่ผมนำเสนอ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ